เราก็ได้ ทำวัดสวดมนต์ ทบทวนคำสั่งสอน ของ พระพุทธเจ้าแล้ว ได้สำรวมกาย วาจาใจ ในระดับหนึ่งแล้วถือว่าเป็นฐานที่ดี ของการเจริญจิตภาวนาต่อไป ในการเจริญจิตภาวนา เราต้องการจะ ปล่อย สิ่งที่ ไม่จำเป็น วาง เรื่อง การบ้านการเมืองเรื่องครอบครัวเรื่องทุกอย่างเนี่ยที่มัน <coughs> เป็นเรื่องเป็นราวอยู่ใน สมองอยู่ทั้งวัน วางไว้ชั่วคราว ไม่ต้องกังวลหรอกเดี๋ยว เรากลับไปเอามันก็อยู่ที่เดิมไม่มีใครขโมยไป แต่ตอนนี้ว่าวางไว้ก่อน ในเรื่องความ ความทรงจำ ผุดขึ้นมาในใจแล้วเรียกว่าอดีต ความคิดความ ฟุ้งซ่านมักจะ เป็นเรื่องอนาคต แต่อดีตก็คืออารมณ์ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอนาคตก็คืออารมณ์ ที่ เกิดขึ้นในปัจจุบัน นี่คือโลก โลก ไม่มี จุดจบ ไม่มีที่สิ้นสุด ดังเรา ไม่ต้องไปแสวงหาความสุข ในความทรงจำ และความสุขในความคิดความสุขในอารมณ์ แต่เราฝึกเพื่อ ได้สัมผัสความสุขอีกระดับหนึ่ง ความสุขที่เกิดจากการรู้เท่าทัน อารมณ์ นี่เราเปลี่ยนจากการแสวงหาความสุขอยู่กับอารมณ์ พัฒนาคือถึงขั้นที่มีความสุขกับการ รู้เท่าทันอารมณ์ นั้นก่อนอื่นเราต้องฝึกให้จิตมีวินัย เราก็น้อมจิตไปอยู่กับลมหายใจ เริ่มต้นอาจจะยังไม่ต้อง กำหนดณจุดใดจุดหนึ่งในกายก็ได้แต่รู้สึก ร่างกายของเราเหมือนลูกโป่งออกซิเจน ที่ยุบพองยุบพอง นึกเหมือนกับ ว่าลมหายใจเข้ามันเข้ามาสู่ทุก ส่วนของกายทุกอะตอมของกายตั้งแต่ ศีรษะลงไปถึงเท้า รู้สึกสดชื่นเลย หายใจเข้าอากาศบริสุทธิ์ หายใจออก ก็ที่จริงเราไม่ได้หายใจหรอกหายใจก็หายใจของมันเอง แล้วก็เป็นผู้รับรู้รับทราบ นี้เรา เบื้องต้น เป็นหลักจิตวิทยาเราต้องสร้างความรู้สึกที่ดีต่องาน ให้มีความสุขตั้งแต่ต้นเลย มีความพอใจมีความสันโดษ ตั้งแต่ต้น แค่นี้เราก็ได้กำไรชีวิตแล้วว่า โอ้แค่ หายใจเข้าอย่างมีสติหายใจออกอย่างมีสติก็มีความสุขได้ทันที โอ้ทำไมเราต้อง กระวนกระวายแสวงหาที่โน่นที่นี่ ความสุขมันก็พร้อมจะเกิด กับจิตใจเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรากล้าถ้าเรายอมเสียสละ สิ่งที่ไม่สงบ ที่ชอบครอบงำจิตใจเราอยู่เรื่อย ด้านเบื้องต้นเราเองเราไม่ได้ กำหนด ลมหายใจรับรู้ลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่งในกาย แต่เราทำความคุ้นเคยกับลมหายใจสร้างความรู้สึกที่ดีกับลมหายใจ enjoy ลมหายใจ ก่อน ถ้ารู้สึกว่าพอสมควรแล้วจิตพร้อมแล้ว คอยน้อมจิตไปอยู่ กับการสัมผัสของลมหายใจณจุดใดจุดหนึ่ง ในกายเช่นบริเวณปลายจมูกริมฝีปาก หรือที่หน้าอกหรือที่ท้อง ตรงไหนที่ รู้สึกว่าอยู่ได้ แล้วเราก็ตั้งพุทธภาวะอยู่ตรงนั้น ก็พยายามรู้ตื่นเบิกบานอยู่ตรงจุดนั้นตลอดลมหายใจเข้า รู้ตื่นเบิกบานตลอดลมหายใจออก เพ่งก็ไม่ได้ถ้าเพ่งแล้วจิตจะเครียด แต่จะสบายสบายเกินไป มันก็ไม่ได้เรื่องเหมือนกัน ต้องหาความพอดี ไม่ดึงจนเกินไปไม่หย่อนจนเกินไป นี่เราจิตมาอยู่มาดูมารู้ลมหายใจ เข้าลมหายใจออก นี่กุศโลบายช่วยในเบื้องต้น มันก็มีให้เลือกอย่างเช่นว่าการ แบ่งลมหายใจออกเป็น สามตอนสามช่วง หายใจเข้า ตอนต้น ตอนกลางตอนปลาย หายใจออกตอนต้นตอนกลางตอนปลาย เพื่อสติ ของเราจะอยู่ได้ ตลอดลมหายใจ โอกาสจะเผลอก็น้อยลง นี่ก็ยังมี จุดเปลี่ยนระหว่างหายใจเข้ากับหายใจออก หายใจออกหายใจเข้าแล้วก็สังเกต ทีนี้จาก สอง คือหายใจเข้าหายใจออก แล้วก็ขยายเป็นแปดคือเป็นเครื่องระลึก ของจิต ช่วยให้เราได้ดำรงสติอย่างต่อเนื่องได้ เนี่ยเราก็ตั้งอกตั้งใจให้อยู่กับลมหายใจเป็นเพื่อนกับลมหายใจ ตอนต้น ตอนกลาง ตอนปลายของลมหายใจเข้า แล้วก็สังเกตจุดเปลี่ยน จากเข้าเป็นออกแล้วก็เริ่มต้นใหม่ หายใจออกตอนต้นตอนกลางตอนปลาย แล้วก็มีพักนิดหนึ่ง พักระหว่างหายใจ ออกกับหายใจเข้าเราก็สังเกต ในฝึกนิสัย แบบนี้นิสัยของนักสังเกตการเป็นผู้รู้เท่าทัน ไม่เข้าไปยุ่งกับมัน มีหน้าที่รู้รู้รู้อย่างเดียว มีกุศโลบายอย่างอื่นอย่างเช่นการใช้คำบริกรรมว่าพุทโธ หรือการนับลมหายใจ เราก็เลือก เทคนิค เลือกกุศโลบายที่รู้สึกเหมาะกับเรา ไม่เปลี่ยนบ่อย นั่งสมาธิครั้งหนึ่งก็ไม่ต้องเปลี่ยนเอาเฉพาะวิธีใดวิธีหนึ่ง จิตเผลอไป ก็ไม่ต้องไปรำคาญกับมันไม่ต้องไปท้อแท้กับมัน หรือว่าเป็นสัญชาตญาณ เหมือนเราสอนเด็ก เรา ต้องยอมรับ ว่าจิตที่ ยังไม่ อยู่ในโอวาท ก็เป็นได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเราไม่ยอมแพ้เผลอไปแล้ว ก็รู้ตัวว่าเผลอ รู้ตัวว่าไปยินดีในสิ่งไร้สาระแล้ว ขอให้ตั้ง ตั้งสติขึ้นมาใหม่ แค่นี้ ต้องทำจนกลายเป็นนิสัย คำว่าพุทธะ ที่เราแปลว่ารู้ตื่นเบิกบาน ศัพท์ที่เป็นหลักจริงๆนะ ก็คือตื่น พุทธแปลว่าตื่น และในการภาวนา อย่าลืมคำนี้ อย่าลืมความหมายของคำนี้ ให้ตื่นอยู่กับลมหายใจเข้า ตื่นอยู่กับลมหายใจออก